จะ train พนักงานไปทำไมในเมื่อเดี๋ยวเขาก็ลาออกอยู่ดี แต่เรื่องของเรื่องคือถ้าสมมติว่าคุณไม่ train แล้วเขาก็ไม่เก่งขึ้นแถมเขาไม่ออกอีกต่างหากแปลว่าอะไรแปลว่าในบริษัทคุณก็จะมีแต่พนักงานโง่ๆอะไรอย่างนี้หรอคุณจะเอาไงฮะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยติน่าเข้าใจเลยนะว่ามันมันค่อนข้างหนักใจนะสำหรับคนที่เป็นเจ้าของบริษัทแบบเราจะ train เขาใช่ไหมเขาจะเก่งขึ้นพอเขาเก่งขึ้นคุณก็กลัวว่าเดี๋ยวเขาจะไปทำงานที่อื่นไปทำงานให้คู่แข่งหรือเปล่า หรือว่าจะลาออกไปแล้วแย่งลูกค้าเราหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้นะคะ เรื่องของเรื่องคืออย่างหนึ่งที่เจ้าของธุรกิจหลายคนทำพลาดนะแล้วก็อันนี้ติน่าก็ brief ตัวเจ้าของด้วยเนาะเพราะว่าตัวติน่านะคะก็มี training นะคะในเรื่องของทีมขายเนาะเข้าไปช่วย train น้องๆเซลล์ของบริษัทต่างๆนะคะในการปิดการขายเนี่ยติน่าเข้าใจปัญหานี้เลยแล้วก็แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ติน่าบอกลูกศิษย์นะคืออะไรรู้ไหมคืออย่าอยู่ดีก็กระโดดเข้าไปในทีมแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะมี training ให้นะทุกคนต้องเข้านะแล้วก็ฟรีอะไรเงี้ยคุณอย่าทำแบบนั้นโอเคไหมเพราะเมื่อไหร่ที่คุณทำแบบนั้นเนี่ยเขาจะทำไมเขาไม่เห็นคุณค่าโอเคว่าเขาก็รู้สึกแบบอ๋อโอเคต้องไปเรียนเหรอโอเคไปเรียนก็ได้แต่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันเห็นไหมพอคุณแบบอยู่ดีไปให้เขาง่ายๆเนี่ยเขาก็ทำไมเขาก็โยนทิ้งเขาก็ไม่ให้คุณค่าโอเคป่ะเพราะฉะนั้นคุณต้องทำไมคุณต้องถามเขาก่อนว่าเขาอยากได้ support อะไรตอนนี้เขาติดปัญหาอะไรแล้วถ้าสมมติว่าเรามี training ให้เขาเนี่ยจะดีไหมโอเคไหมแล้วคุณดูปฏิกิริยาเขานะว่าเขามีปฏิกิริยายังไงนะคะซึ่งจากที่น่า train ลูกศิษย์มาหรืออะไรเงี้ยเนาะที่เป็นผู้บริหารเนาะก็ให้คำปรึกษาใช่ไหมก็มี feedback จากลูกน้องนะคะหรือเซลล์เนี่ยกลับมาหลายอย่างเลยมันจะมีหลายประเภทนะประเภทแรกคืออะไรคือแบบกระตือรือร้นอยากได้มากค่ะอยาก train อ่ะอันนี้ผ่านใช่ไหมคุณก็ให้ training เขาไปเขาก็จะเห็นคุณค่าด้วยนะคะประเภทที่สองคืออะไรไม่มีเวลาค่ะไม่ไม่จำเป็นก็ได้มั้งคะที่ทำอยู่ก็ดีอยู่แล้วเออไม่เห็นจะต้องมาอะไรเลยหรืออะไรเงี้ยคนประเภทนี้ก็อาจจะทำไมไม่รักความก้าวหน้าไงรู้สึกว่าสิ่งที่ฉันทำเนี่ยมันโอเคแล้วไม่ได้อยากได้อะไรเพิ่มไม่ได้อยากได้อะไรเสริมไม่ได้อยากที่จะแบบให้มันทำไมนอกเหนือจากสิ่งที่ตัวเองทำอยู่คุณก็ต้องดูแล้วว่าคุณอยากเก็บคนแบบเนี้ยเอาไว้ในทีมอีกนานเท่าไหร่นะคะแบบสุดท้ายเลยเป็นแบบที่ติน่าขำที่สุดเลยคืออะไรรู้ไหมคือเขาจะถามกลับมาประมาณว่าการไป train ครั้งนี้เนี่ยมีค่าขนมให้ไหมคะมีโบนัสให้ไหมคะได้อะไรเพิ่มเติมจากการที่แบบตัวเองต้องเข้าไป train ไหมคะหรืออะไรเงี้ยคือแบบ <laughs> เราเข้าใจว่าคือเราอะหาคนอะไป train ให้เขาเพื่อให้เขาเก่งขึ้นแล้วถ้าเขาเก่งขึ้นเขาจะปิดการขายได้มากขึ้นแล้วถ้าเขาปิดการขายมากได้มากขึ้นเขาจะได้ค่าคอมได้มากขึ้นแต่ว่าอะไรแต่ว่าเขาดันมาถามว่าไอการที่เขาจะต้องไป train เนี่ยเราจะจ่ายเงินให้เขาไปเทไป train หรือเปล่าคือแบบแม่งอะไรเข้าใจว่าเห็นว่ามันเป็นวิธีการดูคนที่ง่ายมากเลยอ่ะมันมันจริงๆไอไอเรื่องเนี้ยเวลาที่เราทำอ่ะจริงๆมันไม่ได้เกี่ยวกับตัว training เลยด้วยเอาจริงๆนะอาจจะไม่ได้เกี่ยวตัว training เลยมันเกี่ยวกับอะไรมันเกี่ยวกับ drive มันเกี่ยวกับไฟของอะไรของพนักงานในองค์กรของคุณโอเคว่าคุณดูได้เลยคนไหนมีไฟคนไหนอยากที่จะให้บริษัทมันโตยอดอยากให้บริษัทมันก้าวหน้าอยากให้บริษัทแบบโตไปเรื่อยๆหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณดูจากการที่เสนอ training แค่เนี้ยเข้าไปได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นสมมติว่าคุณนะคะสนใจนะคะอยากให้ติน่าเนี่ยช่วยเข้าไป train นะคะทีม ปิดการขายของคุณทีมเซลล์ของคุณเนี่ยก็สามารถที่จะติดต่อมาได้เนาะแล้วก็ตัวคุณเองเนี่ยก็จะได้รับคำปรึกษาติน่านะคะ ในเรื่องของการคุมทีมขายในการบริหารทีมขาย เราจะ motivate เขายังไงที่จะทำให้เขาเนี่ยอยากที่จะทำไมปิดการขายได้เพิ่มทำยอดได้ตามเป้านะคะ หรือว่าจะเป็นเรื่องของการอะไรคิดค่าคอมแล้วทำค่าคอมยังไงให้มันแบบดึงดูดเขาให้เขาอยู่ได้นานๆ ไม่ใช่แบบเซลล์เข้าๆออกๆหรืออะไรเงี้ยหรือเซลล์หมดไฟไม่มีไฟหรืออะไรอย่างงี้นะคะ ตัวคุณเองจะได้รับคำปรึกษาทางด้านนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของทีมของคุณเนี่ยก็จะได้รับ training กับติน่าด้วย ถ้าสมมติว่าคุณสนใจนะก็สามารถที่จะ add ไลน์มาได้นะคะ add ครูทีน่าเนาะบอกว่าสนใจ Diva Leader โอเคไหมบอกว่าสนใจ Diva Leader ด้วยนะ บอกให้ละเอียดนะ บอกน้องแอดมินให้ละเอียดนะ ไม่งั้นแอดมินจะให้คำปรึกษาคุณผิดแอดมินจะแนะนำคุณผิดโอเคว่าคุณบอกให้ละเอียดนะว่าคุณสนใจ Diva Leader นะคะ หรือถ้าสมมุติว่าตอนนี้เนี่ยทีมเซลล์ของคุณกระท่อนกระแท่นมากนะคะ หรือคุณอาจจะกำลังเพิ่งสร้างทีมเซลล์นะคะติน่าก็จะมีส่วนไหนของอะไรของการ outsource นะคะ outsource คืออะไรก็คือติน่าเนี่ยจะมีเซลล์ของติน่าเนี่ยเข้าไปปิดการขายให้คุณ แล้วติน่าก็การันตีเลยนะว่าถ้าสมมติว่าทีมของติน่าเนี่ยปิดการขายให้คุณไม่ได้ทำไมคุณไม่จำเป็นต้องจ่ายสักบาท แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็มีการคัดเลือกเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทักมาคุยกันก่อนเนาะว่าโอเค ทีมของติน่าเนี่ยกับธุรกิจของคุณหรือว่า product ผลิตภัณฑ์ของคุณเนี่ยมันเข้ากันไหมมันเหมาะกันไหมแล้วก็ตัวของติน่าเนี่ยจะสามารถช่วยเหลืออะไรคุณได้บ้างนะคะก็ทักมาเนาะว่าคุณอยากที่จะได้ training หรือว่าคุณอยากที่จะ outsource อะไรอย่างนี้เนาะแต่ทักมาว่า Diva Leader นะคะสำหรับวันนี้นะติน่าก็มีเท่านี้ ก็ถ้าคุณสนใจติน่าก็หวังว่าเราจะได้ร่วมงานกันนะคะสำหรับวันนี้ติน่าก็มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ